สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้พูดเรื่องกีฬานะครับ กลับมาดูเรื่องบันเทิงบ้างครับ ก็เป็นนักแสดงอาวุโสนะฮะสมัยก่อนถ้ารุ่นอายุประมาณสัก40 ปีขึ้นไป <laughs> ก็จะได้ยินชื่อเสียงของเธอนะครับ ก็เธอก็ได้จากไปแล้วครับนักแสดงอาวุโสนะ ชื่อเล่นเธอก็ออสฮะกิ่งดาวดารณีปิดตำนานดาวค้างฟ้าไปนับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ข่าวจากล่าสุดเพจ Facebook ดาราภาพยนตร์นะได้โพสต์ภาพของนักแสดงอาวุโสชื่อดังนะฮะพร้อมแจ้งข่าวร้ายฮะ ปิดตำนานดาวค้างฟ้านะฮะกิ่งดาวดารณีอดีตคู่ชีวิตของใครฮะ ของพระเอกขวัญใจประชาชนนะมิตรชัยบัญชาที่ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ โดยนักแสดงอาวุโสออสเนี่ยครับกิ่งดาวดารณีได้เสียชีวิตลงเมื่อช่วงสายๆของเมื่อวานเนี้ย วันที่ 11 สิงหาคม 2564 ซึ่งจะมี การบำเพ็ญกุศลที่วัดบำเพ็ญเหนือเขตมีนบุรีนะครับ ถ้าใครว่างก็ไปได้นะ และสำหรับ ประวัติของอดีตดาวค้างฟ้าออสกิ่งดาวดารณีฮะต้องบอกว่าเป็นนางเอกสาวในอดีตที่ หลายๆคนในยุค 80 นะ 80 เลยนะครับ 1980 นี่แหละครับ รู้จักกันเป็นอย่างดี เริ่มใช้ชีวิตในวงการบันเทิงเมื่อเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะ สมัยก่อนก็จบป.7 แล้วก็มาต่อมศ.5 นะ แล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติดนะ ช่วงระยะเวลา 1 ปีที่รอสอบใหม่ครั้ง เธอจึง คิดหารายได้แทนการขอเงินที่บ้านใช้อย่างเดียวฮะแล้วเธอก็ได้งานเป็นพรีเซนเตอร์ประจำบริษัทโฆษณาจากต่างประเทศแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีผลงานโฆษณามากมายฮะ เป็นทั้งน้ำหอมผงซักฟอกฮะแฟบเนี่ยฮะปาล์มโอลิฟแล้วก็แชมพูนะฮะ ซึ่งท่านที่นั่นก็เคยติดตามผลงานเธอก็จะรู้เป็นอย่างดี ผลงานการแสดงของกิ่งดาวดารณีนั้น เคยเล่นเรื่องแรกก็คือเรื่องตุ๊กตาพเนจรในปี 2505 โดยเธอนั้นเป็นนางรองที่มีชื่อเสียงในวงการหนังและเป็นนางเอกมีผลงาน แสดงค่อนข้างมากฮะอาทิเรื่องจอมคนฮะแก้วแก่นกล้า สมิงเจ้าท่าเพชรแท้แท็กซี่ สัญชาติชายนะฮะเทพธิดาบ้านไร่นี่ดังมากนะปี 2510 นะเกิดหรือยังครับคนฟังเนี่ย แล้วก็แหลมหักในปี 2510 นะก็เป็นต้นนะครับ ต่อจากนั้นนะกิ่งดาวก็ได้เข้ามาเป็นนางเอกชื่อดังของวงการละครทีวีนะละครโทรทัศน์โดยด้านชีวิตส่วนตัวและชีวิตรักเพื่อนพ้องในวงการยุคนั้นก็พอจะทราบกันบ้างว่า ออสกิ่งดาวเนี่ยได้คบหาดูใจกับพระเอกชื่อดังที่สุดของยุค นั่นคือมิตรชัยบัญชาโดยใช้ชีวิตคู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาเมื่อปี 2506 นะจนถึงปี 2512 ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนสักเท่าไหร่ เพราะยุคนั้นนี่พระเอกนางเอกนี่มีคู่จะไม่ได้รับความนิยมนะฮะ แต่คนในวงการบันเทิงก็ทราบและก็รู้จักกันดี ซึ่งทั้งคู่ก็มีงานแสดงละครที่ได้เล่นด้วยกันหลายเรื่องฮะ โดยผลงานเรื่องสุดท้ายก่อนที่มิตรชัยบัญชาจะได้จากไปและเป็นเรื่องสุดท้ายของกิ่งดาวแสดงละครนะฮะ ก่อนจะลาจากจอไปนั่นก็คือเรื่องอะไรครับ แม่นาคพระนครนะฮะในช่วงนั้นปี 2513 ฮะ โดยช่วงที่ทั้งสองใช้ชีวิตคู่กันกิ่งดาว ก็จะแสดงในหนังที่มีมิตรเป็นพระเอกเป็นส่วนใหญ่ เพื่อความสะดวกอะไรครับในการเดินทางไปถ่ายทำนั่นเองสมัยก่อนเนี่ย ทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางในปี 2512 เมื่อมิตรตัดสินใจที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งฮะและตัดสินใจก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองทั้งที่เคยให้สัญญากันไว้ว่าจะเลิกเล่นการเมืองจนที่สุด ทั้งคู่ก็ตกลงกันไม่ได้ก็แยกทางจากกันนะหลังจากแยกทางจากกันแล้วเนี่ยออสกิ่งดาวก็บินไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษฮะและก็ไม่ได้พบหน้ากันอีกเลยจนกระทั่งมิตรชัยบัญชา ก็ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกในการถ่ายทำภาพยนตร์เมื่อปี 2513 หลังจากทราบข่าวเธอก็เสียใจมากนะครับหัวใจแบบสลายเลยฮะและบินด่วนนะเพื่อกลับมาร่วมงานใน ไว้อาลัยในพิธีศพฮะซึ่งว่ากันว่าหากมิตรชัยบัญชาไม่ลงสมัครครั้งนั้นก็จะเป็นไปได้ว่าทั้งคู่จะมีชีวิตรักที่ยืนยาวฮะและกิ่งดาวเองก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่มิตรรักที่สุด มากที่สุดอีกด้วย ช่วงหลังๆเนี่ยกิ่งดาวก็ไม่ได้รับงานแสดงแต่เริ่มงานเขียนบันเทิงเรื่องราวชีวิตในวงการบันเทิงนะ โดยนำลงเป็นตอนๆในให้ติดตามอ่านในนิตยสารดาราภาพยนตร์และต่อมาก็มีการรวมกันเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเมื่อปี 2543 โดยได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากแฟนคลับชีวิตช่วงหลังเธอ ใช้ชีวิตสงบ แล้วก็ไม่รับงานแสดงโดยออกงานบ้างเป็นครั้งคราวนะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับของนักแสดงอาวุโสท่านนี้กิ่งดาวดารณี สวัสดีครับ